เดือนใหม่แล้วเรามาอัปเดตกันค่ะว่ามีร้านไหนมาใหม่บ้าง เริ่มต้นกันด้วยร้านนี้เลยจ้าปานิปุริแอดก็ไม่เคยลองเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้นะ แต่ดูแล้วน่าทานมากเลยค่ะ ไปต่อกันร้านที่สองดีกว่าจ้า ต้องร้านนี้เลยหม่าล่า55จ้า มาละ10 บาทเท่านั้นเองอยู่ทางฝั่งโซนของร้านเหล้านั่นเองนะจ๊ะ อุ๊ยอุ๊ยพูดผิด ร้านนั่งชิลจ้า ก็ยังคงอยู่ฝั่งของโซนร้านนั่งชิลนะจ๊ะร้านนี้เลยจ้าไดฟุกุ สอดไส้สตรอเบอรี่แอชอบชอบ ใครสายหวานต้องร้านนี้เลยนะ บอกได้เลยจ้าว่ามันฟิน แค่เห็นแล้วก็น้ำลายไหลเลยอะ เดินกันไปต่อจ้ากับร้านที่เท่าไหร่เราก็ไม่รู้ อ่ะ ใครสายก๋วยเตี๋ยวก็ต้องร้านนี้ละจ้าขยับถัดมาอีกแค่สองสามก้าวก็จะเจอร้านนี้เลยนะจ๊ะชามใหญ่ชามโต หรือว่าใครไม่อยากกินก๋วยเตี๋ยวก็ร้านนี้ค่ะร้านข้าวผัด บอกได้เลยว่าโคตรข้าวผัดจ้ะ มีทุกเมนูให้เลือกสรรเลยจริงๆนะจ๊ะ ไปต่อจ้า เห็นร้านเหลืองๆแบบนี้ก็ต้องวิ่งเข้าใส่ไปเลยจ้า กุ้งอบวุ้นเส้นกุ้งตัวโตโต ใครอยากให้รีวิวร้านนี้คอมเมนต์มาเลย และแอดก็ขอปิดท้ายด้วยร้านนี้เลยค่ะร้านเบอร์เกอร์เบอร์ใจ ชิ้นใหญ่มากแต่ราคาเริ่มต้นแค่ 49 เท่านั้นเองตลาดอินดี้ดาวคะนองเปิดทุกวันเลยนะจ๊ะตั้งแต่5โมงเย็นเป็นต้นไปเลยจ้า แล้วเจอกันคลิปหน้านะ